สวัสดีค่ะ พุธที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ทุกวันพุธค่ะ อยู่กับรายการ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโต คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ มีอสังหาริมทรัพย์รายหนึ่งนะคะ ที่เขาใช้โมเดลธุรกิจในเรื่องของการก่อสร้างแบบนำเทคโนโลยี การก่อสร้างด้วยชิ้นส่วนคอนกรีตเสริมเหล็กสำเร็จรูปมาใช้เพิ่มคุณภาพในงานก่อสร้างนะคะ แล้วก็สามารถใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างแบบรวดเร็ว แล้วก็ทำให้ต้นทุนราคาของอสังหาริมทรัพย์นั้นมีราคาถูกลงด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะทำให้ยอดเติบโตของอสังหาริมทรัพย์รายนี้ ยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่องสามารถโค่นแชมป์เก่าได้ที่ครองส่วนแบ่งการตลาดมาแบบยาวนานนะคะ เราไปดูกันสำหรับผลประกอบการของพฤกษาเรียลเอสเตทนะคะ วันนี้เราจะเจาะโมเดลธุรกิจของพฤกษาเรียลเอสเตทกันค่ะ ยอดขายในช่วงที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะทางด้านของกำไรค่ะ รายได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นขึ้นมาถึง สี่หมื่นสามพันยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ ในแง่ของกำไรสุทธิปี ห้าหก อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทนะคะ แล้วก็ปี ห้าเจ็ด นั้นขยับขึ้นมาถึง หกพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท กำไรสุทธิต่อหุ้นนะคะ ปี ห้าหก อยู่ที่ สองบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ปี ห้าเจ็ด อยู่ที่ สองบาทเก้าสิบเก้า สตางค์นะคะ แล้วก็ อาร์ โอ อี นะคะ ในปี ห้าหก อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดแปด นะคะ ปี ห้าเจ็ด นั้นขยับขึ้นมา ยี่สิบสี่จุดสามหก ค่ะ กำไรสุทธินั้นก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ในปี ห้าหก อยู่ที่ สิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปี ห้าเจ็ด อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาก็ยังสามารถทำกำไรได้แบบเติบโตต่อเนื่องนะคะ รายได้อยู่ที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท แล้วกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ กำไรต่อหุ้นนะคะ สุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ สี่สิบ สตางค์นะคะ แล้วก็ทางด้านของ อาร์ โอ อี นั้นก็เติบโตรักษาระดับเอาไว้ได้นะคะ สำหรับไตรมาสที่ หนึ่ง ปี ห้าแปด นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ กำไรสุทธินั้นอยู่ที่ สิบจุ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับโมเดลธุรกิจแบบนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีมาต่อยอดแล้วก็พัฒนาในแง่ของระยะเวลาการก่อสร้างที่เร็วขึ้น แล้วคุณภาพดีขึ้นรวมไปถึงทำให้การขายบ้านนั้นกำหนดราคาที่แข่งขันได้ในตลาดยังคงจะรักษาการเติบโตแบบนี้แล้วก็ครองแชมป์ไปได้ยาวนานมากน้อยแค่ไหนวันนี้ค่ะดิฉันพามาเปิดใจกันนะคะกับคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ค่ะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทหรือว่าพฤกษาค่ะสวัสดีค่ะคุณทองมาคะคุณทองมาคะในเรื่องของการทำยอดขายรายได้แล้วก็กำไรถึงอิ่มตัวหรือยังคะหรือว่าจะเติบโตได้อีก
ครับ สวัสดีครับ อ๋อก็ยังเติบโตได้อีกนะฮะ
ค่ะ
คือเราจะเห็นว่าแม้ว่าในประเทศอาจจะหลายภาคส่วนอาจจะมีภาวะเศรษฐกิจซบเซาในบาง sector นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าใน sector อสังหาเนี่ยภาพตลาดรวมก็ยังเติบโตประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ในในรอบครึ่งปีนะครับโดยดูจากยอดขายหรือยอด Presale หรือยอดจองนั่นเอง
ค่ะ
ตลาดรวมครึ่งปีแรกปีนี้ก็ยังเติบโตกว่าครึ่งปีที่แล้วประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาดูยอดขายของบริษัทพฤกษา ก็ในครึ่งปีเราก็ถือว่าเติบโตประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ยอดขายครึ่งปีพฤกษาโตได้สามสิบสาม
ครับ
แต่ว่าตลาดโตได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ ใช่ครับ คือโดยที่ครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเรามียอดขายประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน อ่า ครึ่งปีแรกของปีนี้
ค่ะ
อ่า เราเติบโตจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โดยประมาณครับ
ค่ะจริงๆแล้วสิ่งสะท้อนที่ออกมาก็คือหนี้ภาคครัวเรือนก็เยอะนะคะแล้วก็ในแง่ของตลาดกำลังซื้อภายในประเทศตอนนี้ก็ดูจะย่ำแย่ด้วยนะคะและสิ่งที่สำคัญคือพฤกษานั้นเป็นการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเพื่อจับกลุ่มลูกค้าระดับกลางจนถึงล่างเป็นหลักแต่เราสามารถเติบโตได้มากกว่าตลาดเนี่ยสงสัยต้องพิสูจน์ในแง่ของ
ครับ อืม ครับ
Key Success นะคะอะไรคือมันมือโมเดลที่ประสบความสำเร็จได้คะ
ครับ คือตัวตามที่พูดถึงในเรื่องก่อสร้างจริงๆเพียงแค่เป็นหนึ่งส่วน
อือหือ
ของห่วงโซ่ทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะ <coughs> คือในด้าน Supply Value Chain หรือห่วงโซ่ของการสร้างคุณค่าเพื่อไปถึงลูกค้าเนี่ยในในทุกขบวนการของธุรกิจเนี่ยนะฮะเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในแต่ละกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมบริษัทก็มีลูกค้าในระดับกลางล่างแล้วก็บน
ค่ะ
ก็คือราคาแพงก็มีราคาปานกลางก็มีราคาถูกหน่อยก็มีนะฮะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นทุก sector นะฮะเราสนใจที่จะพัฒนาคุณค่าในห่วงโซ่ไปถึงลูกค้าขบวนการก่อสร้างที่เมื่อกี้บรรยายมาก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืมเอาคือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น
เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
แต่จริงๆแล้วห่วงโซ่ที่เป็น supply chain เราเราเพิ่มครีเอทีฟหมด
คือเริ่มคือเรามองในเรื่องของตั้งแต่ ทำเลโครงการใน
ซื้อที่ดินเนี่ยนะคะ
ครับทำเลโครงการเราจะตอบสนองให้ลูกค้าเนี่ยได้ทำเลที่ดี แล้วก็ถูกใจประทับใจลูกค้า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นห่วงโซ่หนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่เรามีขบวนธุรกิจ
ค่ะ
ที่จะให้ได้ทำเลที่ดีมาถูกใจลูกค้า
อันนี้เริ่มตั้งแต่ซื้อที่ดินปลูกที่อยู่อาศัยเลย
อ่า ครับอีกห่วงโซ่ที่สอง ก็ในเรื่องของขบวนการออกแบบ คือการออกแบบในรูปแบบสถาปัตยกรรม
อือฮึ
ทำยังไงเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า
ค่ะ
แล้วนอกจากออกแบบทางด้านสถาปัตยกรรมและก็การออกแบบในด้าน interior เพื่อให้เกิดบรรยากาศภายในบ้าน
อืม
ที่ลูกค้า พึงพอใจ
ค่ะ
นะฮะ หรือในด้านวัสดุอุปกรณ์ เราก็เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการออกแบบกำหนด specification หรือกำหนด ว่าจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไร ถึงจะเป็นสิ่งที่ไปถูกใจลูกค้า
ค่ะ
เพื่อให้ได้คุณภาพ
อืม
นะฮะ และก็ความสวยงาม
ค่ะ
นะฮะ ส่วนในด้านของ ขบวนการ ก่อสร้างก็เป็นส่วนหนึ่ง ขบวนการก่อสร้างก็คือการก่อสร้าง ให้บ้านเนี่ยมีคุณภาพแข็งแรงสวยงาม และมีความปราณีตไปตอบสนองลูกค้า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ
อืม
ซึ่งบริษัทก็เลือกใช้ในด้านของพฤกษา พีแคส
ค่ะ
ซึ่งเป็น พฤกษาเองก็มีโรงงาน พีแคส โรงที่หนึ่งถึงโรงที่เจ็ด เพื่อใช้ในกระบวนการผลิตชิ้นส่วนของบ้าน เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
เทคโนโลยีในกระบวนผลิตเนี่ยก็เป็นโรงงานที่เราซื้อโนว์ฮาวจากประเทศเยอรมนี นะฮะ แล้วก็ในกระบวนผลิตเนี่ยก็จะทำให้ชิ้นส่วนของบ้านเนี่ย มีความคงทนแข็งแรงแล้วก็มีความปราณีต
ค่ะ
เมื่อไปประกอบเป็นบ้านแล้วก็จะได้บ้านที่มีผนังบ้าน
คุณภาพ
ที่เรียบและก็มีความประณีตและแข็งแรงนะฮะ ส่วนผลที่ตามมาก็ทำให้เราสร้างได้เร็วขึ้น
ค่ะ
ทำให้เราลดต้นทุนกระบวนการก่อสร้าง ซึ่งกระบวนสร้างบ้านไม่ว่าทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวเราสามารถสร้างภายในหนึ่งเดือนเสร็จ เพื่อให้บ้านได้แข็งแรงมีคุณภาพ แต่ถ้าเราต้องสร้างไปหกเดือนหรือหนึ่งปี
อืม
เราก็จะมีค่าดำเนินการที่จะต้องไปคิดเงินจากลูกค้าเช่นกัน
ค่ะ
แต่ในเมื่อเราสร้างในหนึ่งเดือน ทำให้เราลด เงินที่ต้องไปคิดลูกค้าเนี่ยลดลง
อืม
นะฮะ
ค่ะ
คือได้บ้านที่ วัสดุ อุปกรณ์บ้านเนี่ย แข็งแรงกว่าดีกว่า
ค่ะ
ทั่วไป
แล้วก็ลูกค้าได้เร็วขึ้น
ซึ่งซึ่งซึ่งแพงกว่า
อืม
วัสดุที่ใช้เนี่ยแพงกว่าทั่วไป
ค่ะ
แต่เมื่อเราบริหารจัดการในเวลาที่สั้นทำให้ราคาบ้านไม่แพงกว่าทั่วไป
อืม
นะฮะก็ช่วยลดภาระของลูกค้าอันนี้ก็เป็นการสร้างคุณค่าให้ลูกค้าในทั้งในด้าน คุณภาพ
ค่ะ
ของบ้านความปราณีตของบ้าน
อือฮึ
แล้วก็ราคา
อือฮึ
เพื่อทำให้ลูกค้าไม่ถูกกระทบ
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นเราก็ยังสนใจในเรื่องของ ขบวนการบริการหลังการขาย
ค่ะ
ในการให้ลูกค้าได้รับบริการหลังการขาย ไม่ว่า จะมีปัญหาบ้านอย่างไรเราก็เข้าไปมีส่วนร่วม ในการสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ การบริหาร นิติบุคคลบ้านจัดสรรหรือนิติบุคคลคอนโดเพื่อให้ลูกค้าอยู่เย็นเป็นสุขอันเนี้ยกระบวนเหล่านี้ ก็เรียกเป็นกระบวนการสร้างคุณค่า ให้แก่ลูกค้า
ค่ะ
หรือ Supply Value Chain ทั้งห่วงโซ่ ซึ่งในแต่ละห่วงโซ่หลักเนี่ยเรายังมีห่วงโซ่รองลงไป
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจว่า ตั้งแต่ปีหลังวิกฤตตั้งแต่ปี สี่สิบ ตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ มาถึงปัจจุบันบริษัทก็เติบโตต่อเนื่องทุกปี
อืมค่ะทางด้านด้านยอดขาย
ใน แล้วก็รายได้
รายได้ค่ะ
ครับแล้วก็กำไรก็เพิ่มขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ยังจะเป็นแนวทางหรือว่าเป็นเป้าหมายของพฤกษาต่อไปไหมคะว่าเรายังยังคงจะรักษาความเป็นแชมป์ของเราทั้งยอดขายและก็รายได้ในตลาด
อ่าครับในด้านนี้ ก็ดูปีนี้หลายท่านบอกว่าเศรษฐกิจประเทศซบเซา
ค่ะ
พฤกษาก็พิสูจน์ให้เห็นว่ายังเติบโต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าเรายังคงเป้าหมายของเราว่าเราคงจะเป็นที่หนึ่งตลอดไปแล้วต่อไปเนี่ยโมเดลธุรกิจเนี่ยมันยังเป็นแบบเดิมไหมคะหรือว่าเราพัฒนาต่อยอดยังไงคะ
อ่า อ่า จริงๆในโมเดลธุรกิจที่ว่ามาเนี่ยนะ เรายังพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ดียิ่งขึ้นตลอดเวลาเพื่อไปตอบสนองลูกค้า
ค่ะ
เพื่อให้ลูกค้าได้บ้านและบริการที่ประทับใจยิ่งยิ่งขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
แน่นอนในแต่ละปีเราก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ คือเป็นขบวนของธุรกิจ
ค่ะ
ในทุกทั้งห่วงโซ่ใน supply chain นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
คุณทองมามองยังไงคะทางด้านของ demand คือความต้องการนะคะในที่อยู่อาศัยแล้วก็ supply ที่อยู่ในตลาดด้วยโดยเฉพาะคู่แข่งคู่แข่งที่อยู่ในตลาดตรงเนี้ย
อืม ครับ ครับ
คุณทองมามองยังไงคะมองโอกาสของมันความท้าทายมันที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตยังไง
คือ จากปัจจุบันไปในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้านะฮะ
ใช่ ค่ะ
โดยเฉพาะ เราจะมีผนวก เอ อี ซี เข้ามาด้วยนะฮะ คือด้วยเหตุผลแล้วโดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยกาห้าจังหวัดเนี่ย กรุงเทพเนี่ยเป็นตัวกรุงเทพเองเนี่ยเขาเรียกเป็นเมืองที่ได้ดุลประชากรทั้งประเทศ
ค่ะ
เมื่อ บุตรหลานเนี่ยจบปริญญาตรีก็จะมาหางานในกรุงเทพนั่นเองเป็น center หลักนะฮะ อันนี้ทำให้กรุงเทพได้ดุลประชากรตลอดเวลาก็เป็นเป็นเมืองที่ได้ดุลประชากรทั้งประเทศ
ค่ะ
ก็มีประชากรเพิ่มขึ้นตลอดเวลา อีกด้านหนึ่งในด้าน เอ อี ซี ก็จะทำให้มีชาวต่างชาติเนี่ย คือเมื่อ เอ ซี เนี่ย จะเป็นตัวส่งเสริมให้เศรษฐกิจของกรุงเทพเนี่ยหรือปริมณฑลดีขึ้นดีขึ้นขยายตัว
ขยายตัว
นะฮะ จะมีการค้าขายระหว่างกันมากขึ้น ก็จะมีผลทำให้ทั้งชาวต่างชาติเข้ามา อยู่ในกรุงเทพแต่ว่า กรุงเทพและห้าจังหวัดเนี่ยก็จะพลอยได้รับผลทางด้านอสังหาไปด้วย
ค่ะ
ก็เลยทำให้ sector เนี้ย จะเติบโตอย่างต่อเนื่องในระดับ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปอีกสิบปีข้างหน้า
อืม ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน
ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ในสิบปีข้างหน้า
อย่างในสิบ
ยัง
ปีข้างหน้าพฤกษาวางการเติบโตที่มันมากกว่าตลาดไว้เท่าไหร่คะ
เอ่อเราก็ยัง มีเป้าหมายว่าจะเติบโตปีละประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะ
ค่ะ
ในแผนธุรกิจ
ค่ะ
ครับ
กลุ่มของสินค้าที่จะอยู่ในตลาดเนี่ยในอีกประมาณสิบปีข้างหน้าเนี่ยคุณทองมาคิดว่า
ครับ อืม
ประเภทไหนคะที่จะตอบโจทย์แล้วก็ในระดับราคาไหนที่มันจะตอบโจทย์คะ
อ่า คือในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ กลุ่มคอนโดมิเนียม ก็จะมีส่วนแบ่งตลาดในด้านที่อยู่อาศัยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รองลงมา ก็เป็นบ้านเดี่ยวประมาณ ยี่สิบห้า ทาวน์เฮาส์ก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ในความต้องการของตลาด
ค่ะ
เมื่อไปแบบนี้ไปอีกสิบปีข้างหน้า แนวโน้มก็เป็นไปได้ว่าคอนโดมิเนียมอาจจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทาวน์เฮาส์สัก ยี่สิบ บ้านเดี่ยวสัก ยี่สิบ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะพอร์ตของพฤกษาปรับตามไหมคะในทิศทางที่จะไปสิบ
ครับ อ๋อก็มีการ
สิบปีข้างหน้า
มีการปรับปรับตามขนาดของตลาดเช่นกันครับ
อืมค่ะแสดงว่าในข้างหน้า เอ่อสิ่งที่มองเข้ามาที่พฤกษาเนี่ยที่ที่สามารถจะรู้ได้เลยว่าพฤกษากำลังจะมุ่งไปสินค้าประเภทไหนเนี่ยภาพจำมันจะคืออะไรคะมันจะเป็น
ครับ
concept อะไรคะในการโตของเรา
อ๋อ คือในเรื่องของ
เราจะมุ่งไปที่คอนโดมิเนียมมากขึ้นเหรอคะ
คอนโดมิเนียมก็จะมีการ ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามเวลานะฮะเป็นไปตามขนาดของตลาดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คอนโดมิเนียมก็เป็นตัวหนึ่งในด้านที่เราจำเป็นต้องปรับปรุงในห่วงโซ่ นะฮะให้คุณภาพดีขึ้น ก่อสร้างได้ คือก่อสร้างส่งมอบในเวลาที่สั้นลง
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็น ไอ เอ็ม คือเมื่อกี้ที่อธิบายมาเขาเรียก ไอ เอ็ม คือพฤกษา Real Estate
อือฮึ
Manufacturing ในด้านทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยว
ค่ะ
ทำให้เราสามารถสร้างทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวภายใน สามสิบ วันให้แล้วเสร็จได้ ทำให้คุณภาพบ้านดีขึ้น แล้วก็ ทำให้ภาระที่จะไปถึงลูกค้าลดลง
ค่ะ
เหมือนกับรถยนต์
อืม
ซึ่งใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ผลิตออกมาได้หนึ่งคันแล้วนะฮะ
ค่ะ
จริงๆบ้านเนี่ย สามารถผลิตได้ใน สามสิบ วันก็ถือว่าไม่เร็วไป
ค่ะ
แล้วก็ไม่ถึงกับช้าไปนะ
ค่ะ
ทางด้านคอนโดมิเนียมก็เช่นกัน ซึ่งในอดีตเราอาจจะต้องสร้างกัน ในคอนโดมิเนียมเนี่ย เช่น แปด ชั้นเราอาจจะต้องใช้เวลาปีครึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็สามารถพัฒนาการก่อสร้างให้แล้วเสร็จใน หก เดือน
อืม
เพื่อให้ได้คอนโดมิเนียมที่มีคุณภาพดีขึ้น ปราณีตขึ้น แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้หรือ สามสิบ ชั้นเนี่ย โครงการอาจจะเหลือในเวลา สอง ปี สอง ปีครึ่ง อย่างนี้เป็นต้น
อืม
ซึ่งในอดีตอาจจะต้องเป็น สาม ปีครึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
การพัฒนาสิ่งเหล่านี้ ก็จะทำให้ ได้คอนโดมิเนียมที่ มีความประณีตและมีความแข็งแรง แล้วก็ระยะเวลาที่สั้นลงเพื่อไปลด
ค่ะ
ภาระกับผู้ซื้อ
ค่ะ
นะครับ
จริงๆแล้วรอบธุรกิจที่มันสั้นลงนะคะในเรื่องของการก่อสร้างตรงนี้
ครับ ครับ
นอกจากว่าจะเป็นผลดีกับผู้บริโภคแล้วเนี่ยมันส่งผลยังไงกับฐานะของพฤกษาคะ
อ๋อ ก็จะทำให้ผลประกอบทางการทางการเงินบริษัทดีขึ้น แข็งแรงขึ้นนะครับ
อืม อืมค่ะ
คือเขาเรียกว่าโดยเฉพาะ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี เนี่ยดีขึ้นแน่นอน
อือฮึ
นะครับ
คือส่วนนี้จะเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ครับครับ
ค่ะเรามีเป้า
ก็ยังมีมีโอกาสสูงขึ้นกว่านี้
<laughs> เรามีเป้าหมายไหมคะคุณคุณทองมาคะว่า
อ่า
ทั้งในแง่ของการใช้เทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงทั้งคุณภาพแล้วก็ ในเรื่องของการตั้งราคาขายที่มีประสิทธิภาพได้ด้วยแล้วก็ในแง่ของต้นทุนเราด้วย
อ่า ครับ
อาร์ โอ อี ที่เราอยากเห็นในอนาคตข้างหน้าที่ให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยค่ะ
อ่า คิดว่าในตัวนี้คงจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมาย
ค่ะ
คือโดยทั่วไปตั้งเป้าหมายในด้านการเติบโตของบริษัท
ค่ะ
แต่ในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ ในด้านผลตอบแทนทางการเงินหรือประสิทธิภาพทางการเงินเนี่ย อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี เนี่ยก็คงจะต้องดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ฟังดูเหมือนว่าพอร์ตในแง่ของภาพรวมอสังหาริมทรัพย์ใน สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย
เนี่ย
คอนโดมิเนียมจะมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเลย
ครับ
นั่นเท่ากับว่าของถ้าเป็นพฤกษาเนี่ยพอร์ตเราก็จะคล้ายๆกับภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ก็จะเป็น
ปัจจุบันเนี่ย
จะเป็นคอร์ตคอนโดเยอะ
ตอนนี้พอร์ตปัจจุบันเราเนี่ย
ค่ะ
เรามีรายได้คอนโดมิเนียมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ทาวน์เฮาส์ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือก็เป็นบ้านเดี่ยวนะฮะ
อืม
แปลว่าในอนาคตเนี่ยคอนโดมิเนียมที่เรามีรายได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คงอาจจะเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่อยๆเพิ่มไปตามเวลา
อืมคือก็จะเป็นไปตามภาคอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ
นะครับ ครับครับใช่ครับ
เรียนถามคุณทองมานิดนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราโฟกัสอยู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์เป็นหลัก
ครับ
เรามีความคิดที่จะขยายต่อยอดในธุรกิจอื่นๆไหมคะพอร์ตในแง่ของพอร์ตรายได้ของเราเช่นอาจจะไปทำส่วนที่เกี่ยวข้องวัสดุก่อสร้างเอ่อโรงแรมศูนย์การค้าสถาบันการเงินเรามีแนวคิดตรงนี้ไหมคะ
เอ่อ ก็เป็นเรื่องที่ จะต้องศึกษาไปข้างหน้านะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่กับในด้านที่อยู่อาศัย ส่วนนั้นว่าในเรื่องของ การดูธุรกิจอื่น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทีมงานเขาก็ศึกษาดูว่าเรามีโอกาสขยายธุรกิจการลงทุนไปด้านอื่น อะไรได้บ้าง
ค่ะ
นะครับ
แต่ถ้าดูศักยภาพของพฤกษาตอนนี้เนี่ยแนวโน้มทางที่เราจะต่อยอดไปเนี่ยอะไรที่เรามองว่ามีโอกาสมากที่สุดคะ
คือในด้าน ที่อยู่อาศัยเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังเป็นส่วนที่เรายังสามารถมีโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่อง
อืมค่ะ
นะครับ ใน สามสี่ ปีเราก็ยังเห็นภาพว่าเรายังเติบโตได้ต่อเนื่องแน่นอนนะครับ
อืม
ส่วนว่าในการขยายตัวไปทางธุรกิจด้านอื่น ก็เป็นส่วนที่ศึกษาถึงแนวทาง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังภาพยังไม่ชัดเจนนะครับ
อ่าหา แต่ขอโฟกัสอยู่ในอสังหาริมทรัพย์สามปีเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ในอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะพอในเป้าหมายอนาคตข้างหน้าเนี่ยนอกเหนือจากว่าระหว่างการที่เราจะเป็นแชมป์ในเรื่องทำกำไรให้ได้สูงสุด กับการที่แบบว่าขยายตลาดให้มียอดขายแล้วก็รายได้เนี่ยสูงที่สุดอันไหนมันสำคัญกว่ากันคะ
อืม ก็ก็ต้องไปด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ คือโดยเฉพาะ ยอดขายรายได้ และกำไรเนี่ยก็ต้องไปด้วยกัน
อืม
คือต้องให้เป็นตัวเลขที่ไปสอดคล้องกัน
ค่ะ
ครับ
เพราะตอนนี้เราในฐานะที่เป็นยอดขายกับรายได้เนี่ยเราเป็นแชมป์อันดับหนึ่งอยู่
ครับครับ
ในบรรดาอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมด
ครับครับ
ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนเชื่อว่าก็คงแบบรอเฝ้าให้กำลังใจอยู่คงจะเป็นเรื่องของกำไรสุทธิ
นะครับ กำไรสุทธิเราก็ดีขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ตามที่บอกมาแล้วว่าปีห้าหก
อืม
ห้าเจ็ด
ค่ะ
เป็นอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
ปีนี้ก็คิดว่าก็จะมีการปรับปรุงดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ตรงนั้นเป็นเป้าหมายของทางพฤกษาในอนาคตด้วยไหมคะ
อ๋อก็เป็นเป้าหมายของผู้บริหาร ที่จะต้องมี
อืม
เค พี ไอ ร่วมกัน
ค่ะ
ครับทั้งยอดขายรายได้กำไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรามี
เพื่อจะ ทำให้ผู้ถือหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ดีขึ้นด้วยครับ
ค่ะคุณคุณทองมามองว่าในแง่ของความต้องการเนี่ยในตลาดประเทศไทยเนี่ยยังเพียงพอที่จะให้ทาง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของไทยเนี่ยขยายตัวได้ต่อไหมคะหรือว่าจำเป็นที่จะขยายออกไปต่างประเทศมากขึ้นคะ
คือในประเทศไทยก็ยัง คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยมันยังเติบโตระดับ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องไปอีกสิบปีนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นโอกาสของธุรกิจ ที่จะขยายตัวใน sector นี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆในต่างประเทศ เช่นอินเดียที่เราดำเนินธุรกิจอยู่ก็เป็นโอกาสหนึ่งในการขยายธุรกิจไปต่างประเทศนะครับ
อืม
แต่เนื่องจากว่าเราเห็นโอกาสในการ บริษัทเนี่ยโอกาสเติบโตในประเทศไทยเนี่ย ก็ยังช่วงนี้ยังมีค่อนข้างมาก ส่วนในอินเดียเราก็ มีการ ลงทุนแต่ยังไม่ได้ขยายมากมายนะฮะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
อือฮึค่ะตลาดที่ขยายเนี่ยเราเน้นในปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าการที่เราจะขยายไปต่างจังหวัดด้วย
อ๋อมีมีทั้งสองส่วน
เรามองเน้นตรงไหนคะ ค่ะ
นะฮะ ตลาดหลักๆก็คือรายได้ของบริษัทเนี่ย ประมาณเกือบ มาจากต่างประเทศคืออินเดียประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็อีกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้ในกรุงเทพปริมณฑล ห้าจังหวัดนะฮะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างจังหวัด เช่นภูเก็ต ชลบุรีพัทยา
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ขอนแก่นเชียงใหม่ นะครับ คืออนาคตรายได้จากต่างจังหวัดเนี่ยเขาคงอาจจะเพิ่มยิ่งเพิ่มต่อเนื่องเช่นเป็น สิบห้า เป็น ยี่สิบ อันนี้ก็เป็นแผนธุรกิจที่จะต้องดำเนินต่อไปครับ
อือฮึค่ะฟังดูเหมือนว่าโอกาสในตลาดเนี่ยสำหรับในประเทศไทยเนี่ยยังมีค่อนข้างอีกเยอะเลยนะคะ
ครับครับใช่ฮะ
ค่ะ แต่ถ้ามองถึงคู่แข่งนะคะคุณทองมาคะความแตกต่างของพฤกษากับคู่แข่งในการที่เราจะรักษาแชมป์ต่อเนี่ยรายได้และยอดขายสูงสุดแบบตลอดกาลเนี่ย
อ่า ครับ อืม ครับครับ
<laughs> เราเราจุดแข็งของเราคืออะไรคะที่เราจะน่าจะหนีคู่แข่งได้
ครับ เอ่อคือจริงๆในตลาดอ่าก็เท่าที่ทราบอยู่เนี่ยนะฮะ ก็คู่แข่งเราก็ไม่สามารถเติบโตแบบพฤกษาเติบโตได้นะฮะ คือเราสามารถเติบโตต่อเนื่องในระดับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ มาถึงปัจจุบัน มาถึงปัจจุบันก็ประมาณ สิบสี่ ปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะ แล้วปีนี้ เราก็ยังพิสูจน์ให้เห็นว่ายอดขายเราเติบโตระดับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ นะฮะรายได้ก็จะเติบโตมากกว่าปีที่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวรายได้ก็เดี๋ยวรอผลประกอบการไตรมาสจะได้สรุปให้ฟังนะฮะ
อืม
ในเรื่องของ คำถามว่าทำไมเติบโตได้
ค่ะ
จริงๆเติบโตได้เป็นเพราะว่าเราพัฒนา Supply Value Chain หรือการพัฒนาขบวนธุรกิจอย่างต่อเนื่อง เพื่อไปตอบสนองความพึงพอใจลูกค้าในทุกห่วงโซ่ ของขบวนธุรกิจ คือเป็นเรื่องของ Create Value Chain
ค่ะ
คือสร้างสรรค์คุณค่าในแต่ละห่วงโซ่ทุกขบวนการ
ค่ะ
ถ้าเป็นของบริษัทก็จะมี ขบวนการหลักๆประมาณ สิบหก ขบวนการ เราสนใจปรับปรุงขบวนธุรกิจทั้ง สิบหก ขบวนการอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะฮะ ในแต่ละ department ที่เกี่ยวข้องก็จะรับผิดชอบในแต่ละห่วงโซ่ เพื่อให้ไปตอบสนองลูกค้า
ค่ะ
ในด้านคุณภาพ บริการความประทับใจ นะฮะ อันนี้จะเป็นเหตุให้ลูกค้ามา เลือกสินค้าและบริการเรามากยิ่งขึ้นครับ
คือเราเริ่มตั้งแต่องค์กรไปจนถึง supply chain ที่เกี่ยวข้องกับเราทั้งหมด
ครับ ครับใช่ครับ
คือทุกห่วงโซ่เนี่ยต้องเพิ่ม value หมด
ครับใช่ใช่
อย่างนั้นใช่ไหมสิ่งที่เราคิด
ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ใส่ creative innovation เข้าไป
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ อันนั้นคือสิ่งที่เรามองว่ามันน่าจะรักษาการการทำกำไรแบบคุณภาพแล้วก็โตได้แบบ
คือการเป็นอันดับหนึ่งไม่ได้ หรือการเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในใจลูกค้า
ค่ะ
ครับ
เรียนถามคุณทองมาว่าฐานที่เราสร้างขยายมากขึ้นมากขึ้น แล้วเราก็ยังคงท้าทายด้วยตัวเลขว่าฐานที่โตแบบนี้
ครับ
เราก็ยังจะโตมากกว่าอุตสาหกรรมอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
มันเราเรามันเป็นความท้าทายที่เรามองว่าเราสามารถที่จะทำได้ใช่ไหมคะ
อ๋อจริงๆผู้บริหารปรึกษาเนี่ยก็ถูกฝึกมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ที่จะสามารถ ดำเนินธุรกิจ
อืม
ได้เป็นปกติ เหมือนกับการเติบโตเราเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่เราดำเนินมานะฮะ
ค่ะ
ปัจจัยหลักๆก็มาจากที่เราปรับปรุงขบวนธุรกิจ การบริหารจัดการอย่างต่อเนื่อง Organization ในทุกๆด้าน
ค่ะ
หรือแม้แต่ในด้านงานบริหารงานบุคคล
ค่ะ
เพื่อพัฒนาบุคลากรให้เขาเติบโตไปกับองค์กร
อืม
เราก็ให้ความสำคัญ
ค่ะ
เพราะถือว่าทรัพยากรคนเนี่ยก็เป็นห่วงโซ่หนึ่ง ที่จะสามารถไปให้บริการกับลูกค้า
ค่ะ
แล้วบุคลากรก็จะต้องการเติบโตไปพร้อมกับพฤกษาเช่นกัน
อืมค่ะ
นะฮะ อันนี้เราก็ให้ความสำคัญอย่างมากครับ
ค่ะ เป็นเป้าหมายที่ท้าทายมากนะคะ
ครับ
ทั้งตัวคุณทองมาเองแล้วก็ทางผู้บริหารด้วยนะคะ
ครับครับ
สำหรับการที่จะรักษาความเป็นแชมป์อันดับหนึ่งนะคะ ด้วยรูปแบบธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาประกอบให้มีคุณภาพมากขึ้นในแง่ของกระบวนการผลิต แล้วก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้ด้วย สร้างการต่อรองทางด้านของราคานะคะ มีอำนาจต่อรองในการที่จะกำหนดราคาให้กับลูกค้า แล้วลูกค้าก็สร้างความพึงพอใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณทองมามากนะคะ ที่มาฉายภาพให้เราเห็นนะคะ การเติบโตไปถึง สิบ ปีข้างหน้าเลยนะคะสำหรับภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ตัวของพฤกษาเองด้วย ขอบพระคุณมากนะคะคุณทองมา
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะสำหรับการเติบโตด้วย Business Model แบบนี้ของพฤกษานะคะ อีกสักครู่เดี๋ยวเราลองฟังดูนะคะว่าอาจารย์นิเวศเหมวชิระวรากร นักลงทุนหุ้นคุณค่าและคุณวิสิตองค์พิพัฒนกุลที่เป็นนักวิเคราะห์ Business Model เขามองอย่างไรนะคะ จะเติบโตได้จริงหรือไม่สำหรับในฝั่งของนักลงทุนและก็นักวิเคราะห์เดี๋ยวเรากลับมาพักสักครู่ค่ะ